แม่ปั๊มคลัทซ์บน Dmax เปลี่ยน ปั๊มคลัทซ์บน Dmax ย้ำน้ำมันเบรกให้ น้ำมันคลัทซ์ให้มา มันเต็มเต็มรูเนี่ย น้ำมัน นี่มองเห็นไหมเต็มรูเนี่ย เต็มแล้ว เต็มรูแล้วก็ปิดไว้ เอาไปใส่รถเลย ถอดออกแล้วก็ใส่เข้าไปเลยอย่าให้น้ำมันไหล อย่าให้น้ำมันนี่ไหลจากท่อตรงนี้ ไหนไหนวะ